เฮ้ยเจอ SW ตายหนึ่ง
บอกตรงไหนพี่
SW มีสองศพสามศพสามคนสามคน
สวย
ตายสองเอ้ยตายสองเอ้ยตายอีกหนึ่งพี่สตัน อุ้ยนี่ สายออกมา โอ้ยไหนไอ้เหี้ยกูเดิน
ระวังระวังระวัง
ตายหนึ่ง
ติดผมติดพี่อ่ะผมติดพี่อ่ะ
ตาย ก็สวัสดีคนดูที่หลงเข้ามาทุกคนด้วยนะครับผมในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นกับน้องชายผมเองนะครับนะก็ไม่ได้เล่นกับน้องมันนานเลยนะครับนะแต่เกมนี้นี่ผมกดมาคนเดียวก่อนละกันนะครับนะเพราะว่าน้องผมไปซื้อก๋วยจั๊บอยู่นะครับรอมันกลับมาก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเจอพลังก๋วยจั๊บน้องผมเดี๋ยวเกมนี้เนี่ยเรากดมา test ก่อนละกันนะครับสักแบบหนึ่งนะครับนะมาโซโล่เลยละกันนะครับนะเพราะว่าน้องผมยังไม่พร้อมนะครับนะน้องผมเองนะครับไม่ใช่ลาเต้นะครับแต่เป็นไอบิวนั่นเองนะฮะ อ้ยา น้องกูไปซื้อก๋วยจั๊บแป๊บเดียวไอ้กูเกิดบูดๆเลย แล้วกัดวิ่งมาป่าคมคมอุ้ยสอง เดิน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 คนดูคำชมเป็นบอทเดินบื้อๆเอาสมองเดินครับผมตอนนี้เฮ้ยมันวิ่งไปเลยโอ้ อ้าววิ่งไปเลยโอ้ มันวิ่งไปเลย เอาดีไอ้ยามันเหมือนมันจะไปจริงนะเนี่ยคนดู โอ้ จบละอย่าบอกนะเป็นคนข้างบนน่ะผมตายนะเว้ยถ้าคนน่ะอย่าน้องผมไปซื้อก๋วยจั๊บเฉยๆหรอก เฮ้ยขึ้นดิ สวยไหลสวย ไหลสวยไหลสวยไหลสวย ไหลสวยครับผมแล้วเขาก็ไหลสวยเหมือนกันนะครับเขาไหลเป็นนู่นแล้วฮะ น่าจะมีอีกตัวปะช้าอุ้ยไม่ใช่ตัวเดียวด้วย ช้าสอง เดี๋ยวเลยไปดิ เอาบอดหมดเลยเหรอ อ่ะเขาเดินไปนู่นหมดเลยเหรอเขาไปทั้งสองเลยเหรอไอ้ยาเขาไม่แวะ save ครับท่านผู้ชมฮะ <laughs> แล้วกูดักใครโอ้ยยัง ไงพี่ฟอ ต้องมีคนแวะ save ที่ RPK ไหลไปนู่นนะทุกคน อย่างนี้ฟรีนะอย่างนี้ฟรีสปอร์ตนะครับ สองเหรอ ไม่ใช่หนึ่งกับถึงสองใช่ปะขวามีนะครับทุกคน ข้างหน้านู้นก็มีวิ่งไปแล้วเพื่อนเขา RPK น่ะ ปัง ดับหนึ่ง แบบคมคม ไอ้กันให้คมคม ปังไอ้กันให้คมคม หลับสองสยองขวัญ โอ้ยอย่างนี้ก็ไม่ไหวกับกัดดิครับโนโคกัดก็วิ่งยัดวิ่งยัดเลยนะ พอรู้ว่าผมเป็น SJ เขาโดดมาใส่ผมเลยว่าคนดู <laughs> อุ้ยเขาได้ของแดงเหรออุ้ยเข็มเขาเต็มเลยเขาได้ของแดงนะเนี่ยคนดูเขาของแดงใส่เซฟนะเนี่ยอย่าท่านผู้ชมครับโอ้โหขันไม่เลิกเลยนะครับผมไก่เนี่ย <laughs> ไม่เกี่ยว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 เนาะไม่เกี่ยวเนาะโอเคโอเคโทษทีฮะโทษทีอินไปหน่อย <laughs> โทษทีพี่อินไปหน่อยครับน้อง เฮ้ย วิ่งมาอย่างนี้ ใช่หรือไม่ครับ ชุดไม่โหลดอีกแล้วครับเกมบูดๆ คนนี่ครับ ท่านผู้ชมครับ คนนี่ครับท่านผู้ชมฮะนั่นมันคนนี่ครับถ้าวิ่งเหมือนเป็นคนอ่ะผมคิดว่านั่นน่าจะเป็นคนนะเขาน่าจะไปเก็บศพตัวนั้นหรือเปล่าฮะไม่รู้เหมือนกันครับผมเดี๋ยวเราไปปาดคมๆเหมือนน้องดมกาวกันดีกว่านะครับ อันนี้พี่เล่นรอน้องผมมาเฉยได้น้อง อุ้ย อุ้ย มีบอทอ๋ออยู่หลังนี่แน่เลยนี่ไง เรียบร้อยฮะแตกสามโอ้โห ไอการให้คมๆมันนะดมกาวแค่นั้นแหละ โอ้โหมันก็จะอิ่มเกินไปนะ ถ้ายิงคมขนาดนี้อียา ปัก นี่คมหมดอ่ะบอกเลยคือจะยิงแบบทะลุใบไม้ก็ยิงโดนอ่ะอย่างกับโปอ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ไม่เอาดีกว่าปืนสองครับโอ้ยอย่างนี้มีลุ้นฮะมีลุ้นฮะท่านผู้ชมฮะ เฮ้ยอ๋อ นึกว่าเสียงของแดงไอ้ยา
ร้อนหูไปหมดแล้ว ผมร้อนหูไปหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับ โมเตลนี่อย่างเดือดบอกเลย แต่ตรงนี้เดือดกว่าครับ ตอนนี้
เฮ้ย อ้าวเพื่อนเขามาเพื่อนเขามาครับท่านผู้ชมฮะเพื่อนเขามาว่ะถามว่าเราอยู่ไหมไม่กูหนี คนหรือบอทเนี่ย บอทเนาะโอเคตัวปืนเสียงตัดเลยว่ะน่าเป็นตัว RPK แล้วแหละคนดูเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ตอบ เป๊ะ ไปโดน เฮ้ย ปั๊บ เอาสิเอาสิ ปั๊บ แล้วพี่ฉีกเฮ้ยกระโดดดิ เฮ้ยปลาด่วนเอ้า เกม มันต้องปั๊มยาต้องปั๊มยา หูอื้อหูอื้อไป หูอื้อไป หูอื้อไปหูอื้อไป โอ้ยหลังเรามาคนเหรอ โอ้ยเอ็มเคไหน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 มาไหนมาไหนมาไหนมา ไหนมาไหนมา อย่าใครจะไปสู้ได้พี่บ่าว พี่บ่าวเป็นไนท์เลยนะ โอ้โห โอ้โห ชิบหายเลยท่านผู้ชมฮะเย่นะฮะแล้วระเบิดเราหมดครับเราจะเล่นกับไนท์ยังไงครับเนี่ยโอ้ระเบิดเราหมดแล้วอะทุกคนโอ้ยแล้วเราไม่ใช่ AX ครับมันยิงในเม็ดเดียวไม่ตายนะเนี่ยไม่เป็นไรเว้ยคนดู เชื่อมาในตัวผมเชื่อว่าผมทำได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละผมเชื่อในตัวผมผมจะทำให้ทุกคนดูว่าของจริงมันเป็นยังไง ไอ้ยาหนีไม่ได้ด้วยโอ้ระเบิดไม่มีพี่สู้ยังไงเนี่ยโอ้ ร้อยร้อยฮะได้ยังไงก็ตายครับ ไอ้ยาขอสักตัวได้ไหมก่อนตายเอาหน้านะนะนะสักตัว นี่ไงสักตัวไง พี่บอกแล้วพี่ขอสักตัวน้อง มันรู้มุมมันรู้มุมมันรู้เหลี่ยม ไอ้บ้านี่มันรู้ โอ้ย ผมเล่นใกล้ไปโห ทุกคนเนี่ยเห็นปะถ้ามันโดนเม็ดเดียวตายอ่ะมันไหวเว้ยแต่มันไม่ได้เม็ดเดียวตายไง มันไม่ได้แยกสองแอป
พี่แมปลองช่วยหน่อยพี่
อุ้ยไอ้เหี้ยกูระลุด
เดี๋ยวพี่แมปพี่
สู้เขาสวยบ้านทำมันแรงไอ้เหี้ย
ข้างนอกว่า
ไม่ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวหนูตัวเดียวตัวเดียว
ที่ข้างนอกใช่ปะ โอเคโอเค
เจอป่ะพี่น็อต
ไม่เจอ
น่าจะอยู่ข้างในปะใช่ไหม
เฮ้ยเจอ
พี่บอกตำแหน่งที่
SW
บอกตำแหน่ง
ตายหนึ่ง SW มีสองศพสาม
สวย
SW
ศพสามคน ตายสองเอ้ยตายสองเอ้ยตายหนึ่งตายสองแล้วตายสองทิศ
ซ้ายหนึ่ง
SW อ่ะไอหินที่แบบคนมันชอบเป็นจิ้งจกกันอ่ะ
โอเคโอเค
ที่มันชอบปีนกันขึ้นไปเป็นหินก้อนใหญ่ที่สุดแล้วอ่ะ
การเทียมสามใช่ไหม
ใช่เห็นสามศพตอนนี้มีสามศพมันยิงกันมีศพฟรีตรงนี้ด้วยศพหนึ่งอะไรบิว
เฮ้ยเฮ้ยหน้าไฮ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 บอทลั่น
ฮะจูบขนาดนี้ทำไมกูไม่เห็นขึ้น
ไม่รู้
ตอนนี้ไงเห็นละสไนเก็บเสียงเอ้ย
นี่ไง
AR ปะ AR 30 AR 30 เก็บเสียง
ทำไมอ่ะ ทำไมเห็นขึ้นยังตรงไหนวะ
ลองมันดอกรูดของกำแพง
นี่ไงนี่เห็นขึ้นวะที่แถวๆขอบกำแพงนี่แหละมันอะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เซตห้าบิว เซตห้าเซตห้า
ขึ้นช้าได้
พี่สตันพี่สตัน อุ้ยเด็ดอ้าวโอเค
ปาระเบิดไป
อ้าวตาย อู้ยัง
เอ้ยมันปามา
ไอบิวขยับไอบิวขยับขยับเลยขยับเลยขยับเลยมันหูอื้ออยู่
โอเค
เซตอาจจะก่อหกนะแต่ว่าหมวกห้าแน่ๆสองตัวสองตัวบิวระวัง
ตายตาย โอเค
ต่อไปพี่ ทีนี้
เฮ้ยเอเลี่ยนเอเลี่ยนเอเลี่ยนพี่น็อตเอเลี่ยน เอเลี่ยนเลย
ตายหนึ่งหมวกห้าหมวกห้าตาย
เน็ตเน็ตเน้น
สายอ้อมมา ตายอีกหนึ่งตายสองตายสองเซตหกเซตหกเอซ้ายซ้ายเซตหกซ้ายเซตหก
สวย เฮ้ยเอเลี่ยนตายเอเลี่ยนตาย
สวยน้องเดี๋ยวตัวเดียวดิ
เอเลี่ยนวะ
ตัวสองตัว
อ้าว
ตายหนึ่งตายหนึ่งเหลือ
สวยตาย
สวย
ตัวนึงตัวเดียว
สวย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 พี่ยิงตายสองพี่ยิงตายสอง
บิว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 ซ้ายซ้ายซ้าย อ๋อบอทโอเค นั้นน่าจะหมดละ
หมดปะถ้าไอบิวยิงตายหนึ่งก็หมดพอดีพี่โอบพอดีอ่ะ
หนึ่งสองสามมีสามศพนะข้างในอ่ะข้างนอกตัวนึงใช่ไหมพี่น็อต
ไม่ข้างนอกตัวหนึ่งอีกข้างนอกอีกตัวหนึ่งหมดแล้วหมดแล้วข้างนอกหมดแล้ว
โอเคครบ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 
แค่โซนข้างนอก
สวยไอ้ยาเฮียหมดดิ
ไอ้ โดนออฟว่ะ
ไอ้เฮียอิ่มเลยโอ้โหเซ็ตโคตรใหญ่ไอ้เฮีย
เอเลี่ยนไอสัตว์ดูดิน็อตอ่ะ
เป็นไงล่ะ
ไอ้เฮียนอนเซ็ตโคตรใหญ่
มานอตไม่ผิดหวัง
โห โอเคครับ โอเคครับ
อุ้ย6-1ไอ้เหี้ยกูถอดเข้าเซฟเลย
โอ้ยไหนไอ้เฮียกูได้ไหน กูได้ไหนกูได้ไหน
ฮะ เนี่ยพี่น็อต
ไอ้เฮียได้ไหนเลยตาย What the fuck ไอ้เฮีย เกิน
พี่ก็ใช้ SJ ไงล่ะเป็นไงล่ะ
เดี๋ยวนะแล้ว SJ ยิงเกาะหกหมวกหกแตกเม็ดเดียวหมดเลย สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเซฟหรือเติมเกม Arena Breakout ราคาถูกเนี่ยผมขอแนะนำเลยนะครับ wizzard gaming บริการเติมเกมราคาถูกเซฟ4ช่องเพียง79 บาทเท่านั้นนะครับผมส่วนเซฟ6ช่องเนี่ย230 บาทเท่านั้นเองนะครับผม VIP แล้วก็ Battle Pass เนี่ยราคาอยู่ที่ 139 บาทนะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับ แต่ปืนนั้นก็ไม่ได้แต่งดีขนาดนั้นนะ
ใช่
ไม่ให้ อุ้ย2 ล้านพอดีพี่เฮ้ย
ตอนเช้าอ่ะ พี่ อ๋อ พี่ใส่ไหนไงมันไม่เห็นเซฟ
บอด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  เฮ้ยไฮไฮไฮ
น่าจะเข้าชั้นสามแล้วมั้งนะตอนแรกมันอยู่ฝั่งโรงหนังอะ
เออเข้าฝั่งหลังไฮ
นู่นเห็นปะฝั่งนู้นมี คนละตีเปล่าวะบิว
มันจะเข้าฝั่งนี้แล้ววิ่งไปถึงนู่นหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
พี่เดินให้ก่อน
ไม่อาจคาดการณ์ได้ อยู่ข้างบนชั้นสาม เจอขึ้น
เฮ้ยบิวคน
อุ้ย
ตายหนึ่ง
สวย
ไอ้เหี้ย
อย่าตกใจหมดเกือบโดนแล้วกู
ไม่มันหันหลังให้เราชั้นสี่ชั้นสี่มันหันหลังให้เรามันไปส่งมันไปส่งนู่นเอ้ยมันไปส่งด้วยมันไปส่งอันนี้เอ้ยขึ้นชั้นสามเลยบิว
เห็นเหมือนกันแวบๆเมื่อกี้
ขึ้นชั้นสามเลยขึ้นชั้นสามเลยสวยน้อง
อยู่ฝั่งเซฟปีปะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
มันแค่ขวดแบบแค่ขวด
กูจะเข้าก่อนก็ยังไงยังไงอยู่ไอ้เหี้ยกูซ่อนอะไร
โอ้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 
มีคนวิ่งลงสามไอ้ฝั่งทางนู้น มีกระจกก่อนน่ะเห็นว่าลงไปแล้วอาร์ค เนี่ยมีตรงเซฟฟรีตัวหนึ่ง หรือแม่ก็สองนะ
ตายไหม
มีข้างล่างตัวหนึ่ง
วิ่งเข้าไปละ
อุ้ยระวังระวังระวัง
ตายหนึ่งทนายตายทนายตาย
สวย
เออใช่ผม
เฮ้ยหลังเรามาปะเนี่ย
เออใช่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 หลังมา
พี่ติดผมติดพี่อะผมติดพี่อะพี่จะวิ่งมาทำไม
จะตาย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 หลังตายหลังตาย
โอเค
เดี๋ยวตัวเดียวเนี่ยคืนเนี้ย
วิ่งถอยมันวิ่งถอยวิ่งถอยเจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ยหมวกห้าปะเนี่ย
สวยเนาะ
เพื่อน
หมวกยิงขาว
อย่ารีบได้ป่ะบิวอย่ารีบได้ป่ะอย่าใส่สุดอ่ะค่อยเล่นเล่นเชิงด้วยได้ไหม
โอเคโอเค
เอาปืนผม
เออเออเล่นเชิงเล่นเชิงหน่อย
เชิงอยู่เชิงอยู่
โอเค
มันน่าจะวิ่งหนีสุดอะ
เหมือนกันพี่อย่างที่พี่คิดสามตัวแล้วไงตีมันอะ ไปนู่นแล้ว
แล้วอยู่ฝั่งนั้นฝั่งนั้น
ไอ้บิวนู่นแล้วนู่นแล้วนู่นแล้ววิ่งยาววิ่งยาวไปนู่นแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ยิงออกเปล่าจะออกหรือเปล่าดีกว่า
เฮ้ยเหมือนมันจะออกว่ะบิวบิวบิวมันออกบิวไอ้บิวมันออก
มันไปลงหนังแล้วมันไปลงหนังแล้ว
ไม่มันออกมันออกมันออกเลยมันออกกำแพงไปเลย
ใช่เหรอ
เออมันออกกำแพงไปเลย
อ่า ยิงยาว
ไอ้เหี้ยมันเลยไปไหนวะแต่มันออกมานอกกำแพงเลยเมื่อกี้กูอยากรู้มันออกขวาหรือมันออกซ้ายมึงลง
วิ่ง
เฮ้ยขวาขวาขวาเจอเจอเจอ
มากับกูดิ เห็นแล้ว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  เห็นแล้ว
Why are you running? Why are you running?
เจ็บเจ็บเจ็บ
ไอ้เหี้ยไม่โดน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 พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเดี๋ยวพี่ตามต่อ
อยู่ตามอยู่
ยาวไม่เอาทรง
เฮ้ยระวังมันดักรูดนะระวังดักรูดนะ
ของแดงปะวะ ของแดงปะวะเองว่า stamina มันต้องหมดพอดีไงเองว่ามันของแดงปะมันหนีอย่างเงี้ยของแดงไม่เติม
เดี๋ยวมันกลัวเราหรือเปล่า
safe หรือเปล่ากลัวอะไรอ่ะจะกลัวอะไรอ่ะ
กลัวก็ของแดง
ไม่รู้ว่ะ อย่างกิฟไอ้นั่นอ่ะ
เจอ
ที่พี่น็อต
อ้าวไม่ใช่
ที่ใส่ไว้อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่วะ
อาจจะเป็นผู้โชคดีโดนมันรูด
ระวังมันอยู่ใต้หินนะ ระวังถ้ามันมีใต้หินก็คือโดนเลยนะ
เสียไปได้
พี่ใส่ไหนหา แต่พี่วิ่งหลัง
เสียแต่มันแบบว่า
พี่วิ่งหลังพวกแก
กลัว กลัวแค่มันแบบวิ่งยาวไปเลยแล้วเรามัวหา
เนี่ย
แต่อีกอย่างหนึ่งถ้าเราวิ่งยาวไปก็กลัวโดนดักอีกไม่เจอ
ของก่อนก็ได้นะ
เฮ้ยเจอไอ้บิว130 130
สวย ออกกำแพงเหรอเอามาคืน
เฮ้ยไม่ตายไม่ตายบิวกูตายกูตาย อุ้ยกระสุนไม่พี่ผมน่าจะยิงไม่โดนนะนี่โอ้ไหน
ตายตายตาย เฮ้ยไหนเลยเนี่ยมันใส่ไหนเลย เนี่ยแล้วพี่เราก็ถามว่าอะไร
เข้าในโมก่อน ถ้ายังจะเปิด800,000ก็บอกพี่นะน้อง แล้วโหมดถนัดซ้ายมันช่วยอะไรมันทำให้ยิง แล้วลากฝั่งซ้ายได้ฮะ โอ้โห ยา
เดี๋ยวไอ้นี่มีสโมก
มันดู โอ้ บูทฮะ
มันมาเหรอ
ฝั่งเองฝั่งที่เรามาเนาะ
ฮะ
สองตัวมาแล้วขึ้นมาแล้วนะขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ตายหนึ่ง
สวยน้องพี่ดักให้พี่ดักให้ ที่เหลือพี่ดักให้น้องเอาแล้วทำไมมันโดดไม่ขึ้นอยู่บ้านหลัง
อันนี้
มีหลังเรามาแถวไอ้นี่เว้ยแถวที่มันตรงเนี้ยตรงเนี้ยระวังตรงเนี้ยระวังตรงเนี้ยที่มันแบบพีคหน้าต่างเจอดูหน้าต่างแล้วเจอระวังแล้วก็หลังบ้านนี้มีนะที่ลงใต้ดินได้ที่มันมีใต้ดินที่มันตันอ่ะคือ นี่นะครับสำหรับใครที่กดปุ่มยิงซ้ายแล้วลากติดนะครับสำหรับใครที่กดปุ่มยิงซ้ายแล้วมันลากหันซ้ายหันขวาได้ให้ไปปิดโหมดถนัดซ้ายนะครับอยู่อันนี้เลยนะครับ โหมดแรกเลยอันที่สามถ้าเราเปิดเราจะปัดซ้ายเนี่ยแล้วเลื่อนได้ครับฟันไปด้วยปัดไปด้วยได้แต่ถ้าเราปิดปุ๊บมันจะไม่ไปละนี่ แค่นั้นเลยฮะ เช็คแค่นี้เลยครับวิธีเช็คแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันยังได้อยู่อาจจะเป็นที่ปุ่มยิงฮะลองสลับปุ่มยิงดูฮะเนี่ยแค่นั้นเลยถ้าเป็นอีกก็คือเป็นที่มือถือแล้วแหละมันอยู่บ้านหลังเอาไงวะบิวเคลียร์เลยไหมจะได้เข็มแดงวะตัวนั้นก็ตายไปแล้วเดี๋ยวพอเราเคลียร์เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งจะมาไอตัวที่พี่บอกที่พี่ mark อะว่าให้ระวังอะ แต่ไม่รู้อยู่ไหนนะแต่อยู่เนี่ยแหละมันหลุดมาแล้วเสียงอะ แพทนี้มองทะลุกระจกได้แล้วครับทุกคน
ตรงไหนอะ
ไม่พี่ยิงเฮ้ยเจออยู่มุมซ้ายมุมซ้ายเลยก่อนเข้าประตูก่อนเข้าห้องก่อนเข้าห้องก่อนเข้าห้องประตูอ่ะ อุ้ยมันเล็งมันเล็งมันรอมันเล็งรอมันเล็งรอบิวเอาระเบิดกูไปกิน เอาระเบิดไปอีกลูก เอ้ยบิวเฮีย มันเปิดประตูเข้าไปแล้วเปิดประตูเข้าไปแล้วอ้าวมันตายน้องไม่ทันเข้า
ไม่
<laughs> ไม่ทันเข้านะจ๊ะอุ้ยเฮดโฟ อุ้ยเฮดโฟปะพี่บิวดูก่อนดูก่อน โอ้ M4 โอ้มีตัวอยู่ข้างหลังเนี่ย
เออ
ข้างหลังไอ้นี่ไงสุสานนะเมื่อกี้ไม่ได้เสียงเหรอเสียงปืนหลุดขึ้นแดงหลุดเลยเมื่อกี้น่าจะเป็นสไนพี่ว่าเท่าที่ดูเก็บของเลยปะไปเก็บของเลยเนาะ เดี๋ยวเราเดินสวนทางออกดีกว่าวะชิลครับชิลอย่างชิลครับหวานนะครับผมหวานเจี๊ยบเลยฮะใจโลไม่เพี้ยนแล้ว โคตรดีใจอะน้องพี่โคตรดีใจพี่เหมือนทั้งวันวันนี้พี่ไม่แบบพี่งอมมาทั้งวันแล้วอะตอนนี้ใจโลพี่หายเพี้ยนแล้วพี่ดีใจมากเลยวะเฮ้ยมาไอบิวมา
เจอ
อ๋อไม่ใช่บอท ไอ้เหี้ยได้ยินไกลจังวะ
ได้
มีอยู่ที่หนึ่งครับบ้านกลางทุ่ง น่าจะมาชนกันพอดีบ้านกลางทุ่งนะ ฮ่าฮ่านี่ไงขึ้นหลุดขึ้นคนหรือบอทไม่รู้ เนี่ยหน้าพี่เลยเนี่ยเห็นปะ
มองไม่เห็น
บอทเฮ้ยคน
กลับไปไหน วิ่งกลับไป
วิ่งไปนู่น วิ่งข้ามกำแพงไปนู่นแล้ว MK อยู่รีไซเคิล ใช่ใช่ เสียงมันหายอะบิวระวังนะเผื่อมันแอบอยู่แถวนี้ ใช่ใช่น้องอุ้ย นี่ไง อยู่บนบ้านตัวหนึ่ง พี่ปาเนี่ยให้ ล็อกให้หน่อยล็อกประตูล็อกประตู
โอ้ยค้างเอ้ามาระเบิดแล้ว
เช็คข้างล่างหน่อยนะ มันต้องออกบิว อ้าวไม่ออกเหรอ
ตาย
ตายยัง ตายสองสยองขวัญ <laughs> ไอ้ยา รับสองสยองขวัญนะ MK2 อันนี้โดนอะไรครับ ออฟไอบิวมีขึ้นมาเห็นปะที่ SE เฮ้ยไม่ใช่ SE ที่70 70 70อ๋อบอท โอ้แต่ปืน
ได้ปะเนี่ย
ก็ยังยิงยากเหมือนเดิมมาคนดูยิงหัวรีเลยรีเลยรีชั้นสองนะรีชั้นสองนะพี่โคบอยู่ตัว MK มันจะไม่มาแจมเราเหรอวะคนดูงงว่ะงงว่ะทำไมตัว MK เขาไปไหนเขาไม่มาเล่นเหรอตัว MK เขาไปไหนอ่ะเขาจะไม่มา
โอ้ยมาเล่นเถอะ
คนหนอซ้ายอ่ะ โอ้ โอ้โอ้ ว่าแล้วซ้ายที่คน
ไหนไหนไหน
ไอ้เหี้ยอุ้ย อ้า เท้าตังเอ้ยเท้ากระเป๋า โอ้ ตายปะ
เออมันหมดยัง
มันถอยเหรอ
อยู่นี่แหละ
พี่กดอยู่มันต้องโผล่พี่กดแล้ว ตายตีน้องอ้าวตายเหรอไม่นี่สวย สวย สวย
นี่ก็พี่ตาย
สวย เกือบตายอะดิ
ตัวที่พี่ยิงนี่ไงนี่พี่วิ่งมาเจอคนเนี่ยตรงนี้ ไอตัว MK ตอนแรกไงที่พี่ทักว่ามันจะไม่มาแจมกันหรอโอ้โหคนดู M4 90,000ฮะอาร์ 75,000ฮะไอชา เซ็ต6ซะด้วยนะครับมือหนึ่งหมวกน่ะ โอ้โหนี่ไงเห็นไหมคุ้มนะครับนะสำหรับใครที่ขอ โดมาพี่มอสผมจัดให้พี่แล้วนะ ตามคำขอครับพี่ชาย มานอนเก็บของไงตัวนี้ แล้วพี่ได้ยินเสียงทิ้งกระเป๋าไงน้อง โอ้พี่นี่มันของจริง เสียงดอกกระเป๋าไอ้เหี้ยเดี๋ยวจะเชื่อกูได้ยินได้ไงวะกูก็งงเหมือนกันพอมาคิดดูแล้วมันก็เกินไปนะเสียงดอกกระเป๋าเนี่ย แต่สลายไม่แตกสาว ไอ้เนี่ยไอ้ชาอยากได้ skin AN ว่ะคนดู ขอสปอนแล้วไหม แบกหน้าไปขอ skin สปอนไหมดูครับ AN น่ะคนดูเหมาตู้ AN น่ะ โอ้ผม happy มากเลยผมน่าจะ happy อย่างนี้ไปอีกหลายวันเลย
เฮ้ย
ไอ้ คนมา จำ
ตาย
ตาย
สวยน้องโอ้โห
นี่ตายดิ โอ้ย
หมดยังนะยังไม่หมดแบบอีกนะ ping 72เหมือนเดิมนะ หมดยากหมดเย็นจริงๆเว้ย สู้ขอด้วยน้อง ขอ AK12 สักตาตัวละ10 บาทอ่ะพี่บินได้ครับแหมอย่างพี่นี่ไม่ต้องโดนะเพราะพี่โดบ่อยละผมรู้พี่พูดจริงให้จริงอยู่ละ คนนี้ไม่เคยบิดด้วยประวัติดีจัด <laughs> ประวัติดีจัดอะสร้างเครดิตมาโคตรดี เพิ่งมาผมอยู่อีกนานครับพี่
เรียกกูออกกระเป๋าเลยได้ปะเนี่ย
อะไรอีกนานเลย
ไม่ได้อะไร
อ๋อ กลัวโดนดับเมื่อกี้
กลัวเองกลัวหนี
น่ากลัวจริงแล้วเราตีกันขนาดนั้นเขาก็ไม่มาแจมนะเว้ย
เนี่ย
แต่ถ้าเขาของจริงอะบิวก่อ5 มือ 1อะน้องเอาปะ ขอ5 มือ 1เองได้ปะ
เอา
นี่ก็ของเองก็ได้ของเยอะนี่งั้นนี่เอานี่ไปดิเอา อาร์ไปไหมไปเอาM4 ไปไหม90,000พี่ให้เลยงั้นอะ
ได้เอ็มเคกับไอ้นั่นน่ะ
เออ เอาไอ้เหี้ยถือไม่ได้หรอถ้าถือไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาน้อง
ถือได้
ถือได้เอาไป M4 เอาพี่ให้เลย
ถือได้
เอาไปเลยพี่ให้เลย อ๋อ
มันหมดเหรอ
ไอ้บิวกูจะบอกว่าไอ้ตัวที่มันปาระเบิดเมื่อกี้มึงจำไอ้ตัวนู้นได้ไหมที่อยู่สุสานอะที่กูบอกอะตอนแรกเลยที่เรายังอยู่ในโมเตลอะ
อ๋อที่บอกว่าเป็นอะไรอ่ะ
เออที่บอกว่าจะน่าจะเป็นทนายอะนั่นแหละมันวิ่งมายิงมึงแล้วเนี่ย
โอ้ย พวกมึงมันเต็ม มึงจะปาระเบิดทำไม
ก็นี่ไงเขาก็มาแจมแล้วนี่ไง
สองศพเลยเหรอ
ศพเดียวศพเดียว มันนอนอยู่นั้นตัวเดียวมันเก็บของอยู่
กูกระเป๋าไม่มีหรอกใช่ไหมมีกระเป๋า
มีเป่า32เอาปะเป่าส้มอ่ะเป่าส้ม 32เรา
เอา
<laughs> ออกตังค์ได้น้องไม่ต้องห่วงนะ
ไหน เอาไป
เอ้าคนดูผมจะเอาของออกนี้นี่ทำไมวะไอ้ยา มึนอะไรเนี่ย
เอาให้หมดเถอะ
ไอบิวเดี๋ยวพี่ม้วนมาก่อนแล้วกัน
เอาต่อดิ
มากับพี่ใช่ก่อนดิแต่มันไอ้นี่ เกมนี้ได้ลงได้คลิปนะครับเกมนี้ได้คลิปนะครับท่านผู้ชมครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับแบบว่าใครที่นี่นะมีปัญหาเรื่อง gyro เอ้ย gyro ช้า ส่วน gyro เพี้ยนก็ ขี้เกียจพูดแล้วว่ะ ให้คนนี้ให้คนมาถามก่อนแล้วกันเนาะ เราคนมาถามก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยพูด อุ้ยโอ้โหพาใหญ่คนดู โอ้ย
ไม่มีศพคนบ้าน
ใช่มีมัดจุกเดี๋ยวเราขึ้นไปเอามัดจุกมาก่อนดีกว่าทุกคนนะ
โอ้โหแล้วออกตังงามๆครับโอ้โหน้อง ทำไงให้อ่ะหวานไปแล้วนี่หว่า ลืมตัวแล้วทีครับอุ้ย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าซีกีในทำผมบ๊ายบายครับ